นี่นะคะส้มที่สั่งมา เอ้ยไม่ใช่ อันนี้แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนะคะที่สั่งมาสองลังเนาะ เมื่อกี้ลืม ลืมไปนะคะ จะตัด จะตัดแล้ว ลืมไป ไปเปิดดูว่า เออ ให้ถ่ายวิดีโอเนาะ สั่ง ตลอดนะคะร้านนี้เนาะคราวที่แล้วพี่อ้อยเออคราวที่แล้วก็สั่งมานะคะ ก็ บอกตรงๆว่าหอมนะคะคราวที่แล้วไม่มีแกนน้ำผึ้งนะคะแต่ก็หอมเนาะแต่คราวนี้นะคะจะสั่งมาไหว้นะคะ ให้ดูว่าไม่มีปัญหา ไม่ได้เอาออกมาหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เหมือนเดิม แกะให้ดูก่อนว่า ของมาถึง ได้ ไก่ กล้องจับไม่หมด ขาตั้งกล้องอันนี้เตี้ย ตัวเตี้ย ก็พอสั่ง เคยลองไปสั่งเจ้าอื่นดูเนาะแบบเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเจ้าอื่นจะเป็นยังไงเนาะ ก็ ลูกลูกบอกว่าเจ้านี้อร่อยอร่อยแหละอร่อยที่สุดนะคะก็ ออกมา สั่งกันใหม่ ไปสั่งเจ้าอื่นครั้งเดียวเองนะคะก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ สวยนะคะคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นแกนน้ำผึ้งอยู่เนาะ แต่เป็นไม่เป็นก็โอเคนะคะเพราะว่า หวานหอมอร่อยนะคะ ประมาณนี้เลย